เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของ เช้าวันนี้กันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ เปิดเงื่อนไขสุดโหดของทางเลสเตอร์ซิตี้ว่าที่ต้นสังกัดของศุภณัฏฐ์เหมือนตาลุ้นอยู่ต่อพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้าใช่หรือไม่ โดยการนี้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ว่าที่ต้นสังกัดของเจ้าแบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาและลูกทีมชาติไทยที่กำลังในช่วงนะฮะลุ้นหนี ตกชั้นอย่างสุดๆหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเลสเตอร์นั้นสามารถบุกไปเอาแต้มบนชินนิวคาสเซิลทีมอันดับ 3 ของตารางคะแนนได้สำเร็จและต้องลุ้นเอาใจช่วยเลสเตอร์ซิตี้ต่อในพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้จงได้ซึ่งทางศุภณัฏฐ์เหมือนตาดาวรุ่งทีมชาติไทยของเราลุ้นที่จะจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์บนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษในอนาคตอันใกล้นี้ โดยมี 3 ทีมที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นนะฮะเพื่อจะอยู่เล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลหน้างานนี้ประกอบไปด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเลสเตอร์ซิตี้เก็บเพิ่ม 1 แต้มจากทางนิวคาสเซิลแข่ง 37 นัดมีทั้งหมด 31 แต้มรั้งอันดับ 18 ของตารางคะแนนผลต่างประตูนะฮะลบ 18 ในโซนตกชั้นต่อมาเอฟเวอร์ตันแข่งทั้งหมด 37 นัดมี 33 แต้มผลต่างประตูลบ 24 รั้งอันดับที่ 17 ของตารางคะแนนในโซนปลอดภัยส่วนอีกทีมเป็นลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะแข่งทั้งหมด 37 นัดมี 31 แต้มผลต่างประตูลบ 27 รั้งอันดับที่ 19 ของตารางคะแนนอยู่โซนตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยซึ่งนัดสุดท้ายของฤดูกาลในวันที่ 28 พฤษภาคมเลสเตอร์ซิตี้นั้นมีคิวเปิดบ้านพบกับทางเวสต์แฮมอันดับที่ 14 และก็ลีดนั้นจะพบกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับที่ 8 ส่วนเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธอันดับที่ 15 ซึ่งงานนี้มาเปิดเงื่อนไขเลสเตอร์ซิตี้อยู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าต่อไปซึ่งงานนี้เลสเตอร์จะต้องชนะเวสต์แฮมสถานเดียวเท่านั้นแล้วไปลุ้นคู่ของเอเวอร์ตันให้เสมอหรือแพ้บอร์นมัธ และหากทางลีดนะฮะเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ต้องลุ้นลีดยูไนเต็ดเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยผลต่างประตูไม่เกิน 9 ประตูตรงตามเงื่อนไขที่กล่าวมาซึ่งเลสเตอร์ซิตี้จะอยู่เล่นในพรีเมียร์ลีกต่อในฤดูกาลหน้าทันทีและเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาก็จะมีลุ้นจารึกชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกบนเวทีพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้กันอีกด้วยแต่หากทางเลสเตอร์ตามตีเสมอหรือว่าแพ้หรือหากเอเวอร์ตันสามารถเก็บชัยชนะได้เลสเตอร์จะตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้าทันทีเลยนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ขอให้เลสเตอร์นะผมอย่าตกชั้นก็แล้วกันจะได้เห็นเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปลุยกับทางเลสเตอร์ต่อในครั้งนี้อย่างแน่นอนก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาไปลุยเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ให้จงได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมานกันนี่ครับ เลกเดียวแยกทางนะยักษ์ใหญ่ไทยลีกจ่อจะคว้าตัวกรวิทย์ ทสาแนวรุกทีมชาติไทยโดยสโมสรการท่าเรือนะฮะทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกจ่อคว้าตัวกรวิทย์ ทสากองหน้าทีมชาติไทยเสริมแกร่งเกมรุกโดยกรวิทย์ ทสาแนวแข้งแนวรุกทีมชาติไทยในวัย 23 ปีย้ายจากทางเมืองทองมาร่วมทีม BG ปทุมช่วงเลกที่ 2 ที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดนั้นกรวิทย์ ทสาได้โพสต์ลาทีม BG ปทุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยสถานีต่อไปของเขาก็คือไปลุยทั่วเอเชียกับทางการท่าเรือ FC นะผมจะเป็นว่างานนี้กรวิทย์ ทสาจะไปอยู่กับทางมาดามแป้งเพราะฉะนั้นก็ฝากน้องคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอาเรื่องไงสื่อต่างประเทศตีข่าวใหญ่แข้งท็อปทีมชาติอาเซอร์ไบจานย้ายสู่ประเทศไทยร่วมทีมบุรีรัมย์นะ โดยการที่ทางสื่อต่างประเทศตีข่าวใหญ่ว่าแข้งท็อปทีมชาติอาเซอร์ไบจานย้ายสู่ประเทศไทยร่วมทีมบุรีรัมย์โดยสื่อต่างประเทศนะฮะอย่างทาง ฟุตโบริโฟรายงานข่าวนะว่าบรามิลเซดาเยฟย้ายทีมเข้าสู่ร่วมทีมกับทางบุรีรัมย์ที่ประเทศไทยนะ โดยในการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าบรามิลซาเดเยฟกองหน้าของการาบักและก็ทีมชาติอาเซอร์ไบจานได้พบกับสโมสรใหม่แล้วเขาเองก็กำลังจะย้ายสโมสรไปที่ประเทศไทยกับทางสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในครั้งนี้ และก็มีการบรรลุข้อตกลงทั้งสองฝ่ายกันแล้วและทางเซดาเยฟจะเซ็นสัญญา 2 ปีโดยกองหน้าทีมชาติอาเซอร์ไบจานจะทำรายได้สูงถึง 1 ล้านเหรียญต่อปีในประเทศไทยสำหรับทางรามิลเซดาเยฟเนี่ยลงสนามในฤดูกาลนี้กับทางต้นสังกัดในลีกสูงสุดอาเซอร์ไบจานไปทั้งหมด 35 นัดยิงไปได้ถึง 22 ประตูกับทำไปได้อีก 6 แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรถือว่างานนี้บุรีรัมย์เดินหน้าเต็มตัว เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ อิวานามิแนวรับทีมแกร่งอุระวะเรดเปิดใจเวเรเทพมีพลังเหมือนหนึ่งในนักเตะลิเวอร์พูลเลยนะ โดยทาคุยะอิวานามิแนวรับทีมแกร่งอุระวะเรดไดมอนด์ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นกล่าวเปิดใจถึงเวเรเทพป้อมพันธ์หนึ่งในสามนักเตะทีมชาติไทยที่เดินทางไปฝึกซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นโดยทางทาคุยะอิวานามินะฮะเปิดเผยนะว่าทันทีที่ได้เห็น ทรงของเจ้าเตอร์วีรเทพป้อมพันธ์ดูจะคล้ายและก็มีพลังเหมือนกับนักเตะลิเวอร์พูลที่ชื่อว่าโรเบโต ฟิมิโน ซึ่งทางอีวานามิยังระบุอีกนะว่าการที่ได้ตั้งชื่อเล่นให้กับทางผู้เล่นชาวไทยมันทำให้มีความรู้สึกว่าสนิทสนมกับเขามากเลยนะซึ่งจริงๆแล้วนะฮะทางเจ้าเตอร์เนี่ยก็น่าเหมือนจริงๆนะครับผมมองยังไงมองกี่ครั้งโอ้โหนี่บ๊อบบี้เมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับโอ้โหขากล้ามขานี่ก็พอๆกันนะฮะหุ่นทรงอวดเอวเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับผมก็ถือว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าความสามารถเจ้าเตอร์จะเหมือนบ๊อบบี้ไหม เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีก่อนครับ กระหึ่มไทยลีกเทโรจอคว้าปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองแนวรุกทีมชาติไทยไปร่วมทีม โดยบอกได้เลยว่างานนี้นะครับความท้าทายครั้งใหม่เมื่อทางปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองอดีตดาวเตะทีมชาติไทยยุคซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่กำลังจะหมดสัญญากับ BG ปทุมวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ล่าสุดนั้นกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางมังกรโล่เงินโปลิศเชโร FC ทีมยักษ์ใหญ่ยักษ์หลับของวงการฟุตบอลไทยจ่อได้ตัวปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองอดีตดาวยิงทีมชาติไทยชุดแชมป์ AFF Cup ปี 2016 เสริมแกร่งเกมรุกในฤดูกาลหน้า โดยสำหรับทางปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองนะฮะสร้างชื่ออย่างมากสมัยอยู่กับทางอุบล UMT เป็นแกนหลักสำคัญในแนวรุกทีมชาติไทยยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองโดยการเหมาคนเดียว2ประตูยิงพาทีมเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียในรอบชิงชนะเลิศผงาดคว้าแชมป์ AFF Cup 2016 โดยงานนี้ปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองนะฮะผ่านประตูประสบการณ์การค้าแข่งกับทีมชั้นนำในไทยลีกมาแล้วทั้งทางเมืองทองยูไนเต็ด PT ประจวบ FC เชียงรายยูไนเต็ดนครราชสีมามาสด้า FC และก็ BG ปทุมในครั้งนี้นั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ปีโป้ศิโรจน์ ฉัตรทองก็มาเนื้อหอมอีกครั้งนะฮะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าอยู่กับทางโปลิศเทโรแล้วความโหดเหี้ยมของเขาจะกลับมาเหมือนเดิมไหม เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เด็ดขาดเลยนะปราสาทสายฟ้าลงดาบธีรพัฒน์เหตุทะเลาะวิวาทในศึกซีเกมโดยบุรีรัมย์แถลงการลงโทษนักกีฬาของทีมที่มีส่วนในเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงในศึกซีเกม 2023 นัดชิงชนะเลิศที่ทีมชาติไทยพบทีมชาติอินโดนีเซียโดยก่อนหน้านี้ที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ยืนยันบทลงโทษเจ้าหน้าที่ทีมของทางทีมชาติไทยและนักกีฬาตามที่คณะกรรมการสืบสวนสอบสวนจรรยากรณีทะเลาะวิวาทในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 32 นัดชิงชนะเลิศในระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซียโดยไม่ให้แข่งขันในนามทีมชาติไทยเป็นเวลากว่า 6 เดือนล่าสุดทางสโมสรบุรีรัมย์ต้นสังกัดของธีรศักดิ์เปลืองนานักเตะทีมชาติไทยชุดซีเกมได้ออกมาแสดงความเสียใจนะฮะต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันนี้สโมสรได้พิจารณาบทลงโทษไม่ส่งธีรศักดิ์เปลืองนาเข้าแข่งขันในนามสโมสรบุรีรัมย์ทุกรายการเป็นเวลา 6 เดือนและก็ตัดเงินไปเลย 25% เป็นเวลา 6 เดือนโดยทางทัพปราสาทสายฟ้าเผยต่อไปอีกนะว่าสโมสรบุรีรัมย์เนี่ยจะนำกรณีที่เกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมครั้งนี้เป็นบทเรียนในการดูแลนักฟุตบอลของสโมสรให้มีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากกว่านี้นักกีฬาที่ได้รับเกียรติให้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อภาพลักษณ์และชื่อเสียงของประเทศไทยเป็นลำดับแรกหากไม่สามารถคุมตัวเองได้สโมสรบุรีรัมย์จะไม่สนับสนุนให้เป็นตัวแทนทีมชาติไทยอีกต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้ นี่ก็เป็นการประกาศจากทางลุงเนวินชิดชอบนะฮะบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าทำผิดวินัยโดนลงโทษอย่างแน่นอนและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ